บ้านกับอืมอยู่กันก็นึง
มาลูกมาเริ่มมาอยู่กับลุงนะ
เดี๋ยว มามามามุดดี
พุดดี้อยู่กับลุงนะลูกนะ
ไอ้ยาคุณจังน่ารักจัง
เพราะว่า
โอเคบ้านกับ
เขาเลี้ยงมันตั้งแต่เอียดเอียดถึงพอนี้พอพอว่าเจ้าของมันเขาไปอยู่กรุงเทพแล้วนะมันกับแม่มันตายอะค่ะลุง
อืม อืม
ไปไปหาลุงก่อนตาโลกไปไปหาลุงก่อนไป
มุดดี
หาลุงก่อนไป
มุดดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดี ไม่มีดีได้สิเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้กินถังทุ่งได้ไหมลุงถึงก่อนเดี๋ยววันเย็นก่อนให้กินอาหารก่อนให้กินอาหารเม็ดจ้ะ
มุดดีมุดดีครับ
กินให้ลูกกินกินไปลูกอันนู้นของลุงกันเนาะ
อืม อ่ะ
นั่น
อ่ะครับครับไอ้โนมาที่บ้านครับ
อ๋อไปลูกไปไปไป
มุดดีมา
ไปหาลุงก่อนไปทำความคุ้นเคยกับลุงต่อไปลูกอยู่บ้านลุงนะ
โอ้ เดี๋ยวดิ
เอาของมาค่ะเอาของมาฝากลุงเลย
ไอ้ยาไอ้ยาน้องๆครับ ไอ้น้อง
ตัวเหรอ
สองตัว
อืม
อืมแมวลุง
มุดดีมุดดีครับกินก่อนกินก่อนน้อง
ไม่ได้กินไหมลูก ไปไหนไปไหน
ตัวไหมอ่ะพี่
จ๊ะ
อ๋อไม่อาปากพวกแล้ว
เดี๋ยวก็ อ๋อไปหาปักพวก
บ้า
เอาเด้อเด้อนั่นวิ่งตามเพื่อนแล้วไม่ทันไล่ตี
ตัวตัวผู้หรือว่าตัวเมียคะพี่
ตัวผู้จ้ะอันนี้ตัวเมีย
ตัวผู้หมดเลยเหรออ๋อ
อืม
ไอ้ปุ้ย
ทำหมันแล้วเหรอ
นี่ปุ้ยใช่ไหม
จ่ายปุ้ยจ้ะ
ปุ้ย
ทำหมันแล้วอ่ะพี่
ยังที่ว่าเดี๋ยวมาทำที่เนี่ยจ้ะ
เอา
เอามาแล้วมาแล้วลูก
ดิ ไอ้
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
ปุ้ยมานี่มา อืม
ไอ้ตัวเล็กสองตัวน่ะลุงสด
อ่าช่วยหน่อยน้ำกับ
มาแล้วมาแล้วลูกเร็วมาปุ้ยมา
อ่าไอ้พุดดี้ลูกพุดดี้กับ
มันมีพื้นที่วิ่งเล่นน่ะมัน
เขาใช่ใช่มันกว้างตรงนู้น
มันกว้างไงแล้วมันไม่มีบ้านคนตรงนี้ตรงนู้นนะบ้านติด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 กัน
ไอ้ยา
มันไม่ค่อยรบกวนใครไงพี่แต่ว่า
ตรงนู้นบ้านอยู่ติดติดติดกันแล้วเขาจะวางยาเบื่อมันไปอึหน้าบ้านเขา
ไอ้พุดดี้มานี่มา
อ๋อ
แล้วเขาเสียงดังไปไล่
ดิ
บาง
ไก่เขา
ดิมานี่มา
คนก็ไม่ชอบไง
หมาแมวไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
จบเลยโอเคแล้ว
บางคนก็ไม่ชอบ
ก้าวตากรรมการเลยครับ
นะ เออเข้ากันได้นะ
เออครับก้าวตากรรมการเลยครับ
<laughs> เออมีเพื่อนแล้ว
ตัวนี้เที่ยวจังเนาะ
อืม
ตัวนี้ไม่ออกเลยแต่ยังยังยัง
ไอ้น้อง
ยังนะ
เล่นอยู่
น้องน้องน้องจบไม้ครับ
เออ
น้องจบไม้ครับ
น้องมีหมามาลูก น้องอยู่กับลุงนะปุ้ยนะ โอ้
เฮ้ยมานี่มา
เนี่ยหน่อยหน่อยมีเพื่อนแล้ว มาแล้วปุ้ยมาแล้ว
ได้ก็ได้ครับพอดีไอ้จุดนี้มันไกล
เอาไป
มันไกลอยู่ที่
เอามา มาลุงไปเลยสรุปแล้ว อ่ามาลูกมาเร็วมา
กัดกันไหม
เห็นไหมตรงนี้
น่าจะไม่ครับ พวกยำ
เก่งจังนี่มาถึงเล่นเลยนะ
เออเก่งเก่ง
มันค่อนข้างเชื่อง
จบเลยจบเลย
มันกว้างไงมันมีพื้นที่
มันกว้าง ที่นู่นอะบ้านคนทั้งนั้น
โดนโดนโดน โดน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 
อ่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงนี้มานี่ตรงนี้มา
ไอ้คนนี้เห่า
ตรงนี้มานี่มานี่มา
ต่ำเอิร์ดต่ำเอิร์ด
นี่อย่าทำน้องนะ
มานี่มานี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเพื่อนมานี่
แดง
มึงได้เมีย
อ่า
อ่าทีนี้ได้เมียทีนี้ได้เมีย
มีเพื่อนนี่
มาเร็ว
เดี๋ยวหนูว่าวิ่งสำรวจใหญ่เลย
นี่อย่าทำน้องนะ
เดี๋ยวนี้แกว่งอย่างนี้มา
ทำน้องไม่ได้นะโชคดีนะ
ตามมัน ตามหมูปัดทุกปีใช่ไหมนี่
<laughs>
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแบบว่ามาตัวไหนที่มันรัวมันอ่อนว่ามันก็จะยอมไง
ใช่เดี๋ยวเขาก็จำถิ่นนะ
จะ
เดี๋ยวเขาจะนั่นได้ไม่เป็นไร
เขาก็ปรับเขาปรับเขาปรับ แต่ว่าเสียว
โชคดีให้น้องอยู่ด้วยนะ
บุดดีมานี่มา มามามา
นั่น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 ไปไปกับลุงไปไปกับลุงไปลูกไป
วิ่งเล่นสนุกเลยอ่ะ
บายเลยพื้นที่มันกว้าง
ใช่ใช่มีบริเวณ
ไม่เหมือนตรงนู้นไงเหมือนไม่เหมือนบ้านที่มันอยู่ที่เขาเอามันไปเลี้ยง
ตรงนู้นเขาเป็นแบบเป็นมีแต่บ้านคนใช่ไหมพี่ตรงนั้น
ใช่จ้ะในเมืองอ่ะ
อ๋อ
บ้านติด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 กัน
อืมอืม
เดี๋ยวนี้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่ค่อยมาเยี่ยม
ไอโชคดี